โอ้พี่หลงพี่หลง สวัสดีครับบ่าวบอมคนมักรถครับ แก้ว วิ่งคันเดียวครับ วันนี้ได้ประมาณ18เที่ยวแล้ว อยู่กับพี่ก้องครับ โบดังลั่นเลยครับ วิ่งอยู่คันเดียว สายเดียวครับวันนี้สายเดียว พวดน่ะพวดน่ะ โชว์ครับโชว์ ไป โอ้สายหอนครับสายหอน โอ้ โอ้เปลี่ยนท่อมาใหม่บ่นี่ สี่ท่อ โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวครับหม้อใหญ่หม้อเล็ก จัดหนักเลย ยาวนะครับยาวเลย เอก เอก กับ10 ล้อครับวันนี้ โอ้ ดินสวยมากครับ แดงแป๋เลยพี่น้อง โอ้ สายเดียวครับ อยู่กับพี่หลงครับ รถแรงของพี่ก้องเขา มิซูบิชิครับ FN 527แจ๋ว เจอกันทีไรลั่นทุกทีครับพี่ก้อง จัดหนักจัดเต็มครับทุกเที่ยว พี่ก้องสายหอน หนุ่มกาฬสินธุ์ดินดำ น้ำซุป <laughs> มาอยู่บึงกาฬครับ มาเป็นคนบึงกาฬแล้ว มาอยู่นาน พี่ก้องครับ คนกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำซุ่มเขาเอิญ นะครับ น่าจะเที่ยวที่19นะ วิ่งอยู่คันเดียวครับวันนี้
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ก้อง
ครับสวัสดีครับบ้าบอมคนมักปักหวาดนะคนมักรถ
<laughs>
ไปไหนบ้าบอมไปทางไหนมือนี่
อ๋อไปเรื่อยๆครับ
โอ้เดี๋ยวมาถ่ายยูทูบเบอร์อยู่นี่มา
นี่แหล้วมาไทยรถแรงนี่แหล้วเนาะ
สุดยอดเลย รถแรง175
175
เดี๋ยวได้จัดส่งไม่ตัว
ฮะ
จัดส่งไม่ตัวบ้าบอม จัดส่งไม่ซื้อหมอมาอีก
ซื้อหมอมา
โลกประจำตัวบ่ดังโลกประจำออกงาค่ายมาเนี่ย
โอ้ แน่นอนเหรอวะ
สุดยอดป่ะใจมันรักเขาเอิ้น
มีเจ้าหมอเดี๋ยวนี้นะสี่หมอ
นี่แล้ว
ฟังสายบ่
ฟังสายท่านใส่อยู่สั่งมาแล้ว
อ๋อสั่งมาแล้ว
สั่งมาแล้ว
โอ้แน่นอนเหรอวะ
สุดยอดใจมันรักขากระจกซื้อบงซื้อไม่ไปเลยเลท6,700มาบอม
ตัวไหน
6,700
นี่บอก6,700บ่นี่
โอ้ยพร้อมท่อพร้อมหมอไปแล้ว
โอ้อ๋อมาออกมาเป็นชุดเลย
สั่งซื้อระยางนี่แหละ
อ๋อ
ไฟสปอร์ตไลท์อีกขั้นจิตอยู่
สั่งมาแล้วเนาะ
โอ้เอามาหอดเฮียนเรียบร้อยไปแล้ว
6,700บ่นี่ชุดนี้นะ
จ้า
อ๋อ
พุทธขาเรียนนี่กัน3,000 กว่าละหมอเขาเสียอีก2,000
เป็นเลท เป็นเลท เอา อันนี้คือใส่บานอันเดียว อีกบานหนึ่งไปใส่
โอ้มันมีขางเดียวใส่เบิ่งกันเท่านี้ละบ่ใส่หลาย
โอ้นี่บอกใช่ไหมเนี่ย
ไอ้พูดไปได้บ้าวอม
สักนิ้วนี่ตัวนี้นะ
15ครับผม
15
อีก12
อันนี้12
แปด
8อ๋ออันนี้อันเดิมเนาะ
ครับผม
อันนี้เดิมอันนี้ซื้อมาใส่ใหม่ครับนี่
สุดยอดไหม
ชุดนี้เท่าไหร่
ก็1,250ครับ
1,250
นี่ก็1,800พร้อมสายรัดก็250 บาท
โอ้อันนี้1,800เนาะ
ครับผม
15 นิ้ว
15 นิ้วเสียงกำลังดี
เอาอีกเนาะ
น้ำเวลาน้ำขังมันออกได้
อ๋อ
เวลาเขาน้ำมันขังน้ำมันฝนตกฝนยังนี่เขาก็จ่อไอ้น้ำมันไหลออกไปน้ำ
อ๋อ
ปูนมันเทคนิคเป็นอะไรเด้เราบอก
เทคนิคเนาะ
ครับผม ใจมันรักใจมันรัก
ได้จักเทียแล้วมันนี่นะ
ไอ้ทิพย์ว่า
10 กว่า
เดี๋ยวมันมาจากเล่ากว่า
เอาไป
แค่นี้พอน้ำไป
โอ้ลั่นจริงๆครับ ว่าน่ะ ไป ประมาณ19เที่ยวครับ พี่ก้องว่าจะเอาประมาณสัก20ไปแล้วครับ ลากันไปเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ก้อง เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ